สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ก็กลับมาอยู่กับ Blox Fruits นะทุกคน กับเกม Grow a Garden นะทุกคนวันนี้เราจะมาทำการสรุปอัปเดตกันทุกคนว่าอัปเดตใหม่มันมีอะไรบ้างนะทุกคนมันมีอะไรที่เราต้องรู้บ้างเนาะในอัปเดตใหม่นี้นะ นี่ทุกคนอันดับแรกเลยนะนี่ก่อนอัปเดตนี่ทุกคนนี่ ต้นเราหนึ่ง trillion เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนหนึ่ง trillion เรียบร้อยนะหนึ่งล้านล้านนะทุกคนนี่ หนึ่งล้านล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนตอนนี้นี่ แล้วก็นี่ทุกคนอัปเดตที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะทุกคน นี่เขาอัปเดตอัปเดตตัวของเจ้าพืชมาใหม่นะจะเป็น Giant Pine Corn ทุกคนเจ้า Pine Corn ข้าวโพดพายพายข้าวโพดยักษ์นะทุกคน ต้นพายข้าวโพดยักษ์นะ สิ่งที่อัปเดตใหม่เข้ามาทุกคนนี่จะมีเป็นสัตว์เลี้ยงนะสัตว์เลี้ยงใหม่ด้วยกันประมาณหกตัวทุกคนด้วยกันหกตัวนะ สัตว์เลี้ยงสุดโหดนะเดี๋ยวผมจะบอกนะว่าไอตัวแต่ละตัวมันทำอะไรได้ทุกคนแต่อาจผมอาจจะหารูปภาพ เหมือนสัปดาห์อื่นไม่เจอทุกคนอันนี้อัพเพิ่งอัปเดตมานะเดี๋ยวถ้าหารูปภาพได้ผมก็จะขึ้นให้นะทุกคน แล้วก็ทุกคนนี่ตรงนี้นี่มาคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้ทุกคนนี่ แล้วก็โชว์ quest ทุกคนสิ่งที่เขาเพิ่มมาคือนี่ทุกคนตรงนี้นี่ มันมีโบนัส quest นะทุกคนนี่เขาบอกว่าให้เรา plant stone bike สิบอันนะแล้วก็ เรา craft เจ้า ember ไอ ember ที่ฉีดอันนี้หนึ่งอันนะทุกคนนี่ แล้วก็นี่ทุกคนเขามีกล่องมาอัปเดตใหม่ทุกคนเป็น Archaeologist ทุกคนเนี่ยอันนี้กล่องใหม่นะนี่ นี่ทุกคนดูดิ ดี เอ็น เอ คนคนโคตรเท่เลย ดี เอ็น เอ สุดเท่ทุกคนแล้วก็มีอันนี้ทุกคน Ecology to Rock นะนี่ ไดโนเสาร์เป็นทีเล็กชืนยูนี่ก็เท่นะทุกคนนี่ ไดโนแรมทุกคนนี่คือประมาณนี้ ไอของตกแต่งสวนที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะทุกคน โอ้แล้วก็ทุกคนนี่ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมของผมมันแปลกๆไหมทุกคน เพราะว่าตอนนี้ทุกคนเราสามารถอัปเกรดเจ้าในตัวส่วนของระบบเทรดไดโนเสาร์ได้ทุกคนโดย พืชที่เจ้าตัวนี้เราเอาพืชนะทุกคนมันจะบอกจำนวนกิโลข้างบนนะว่ามันต้องการกี่กิโลนะโดยพืชที่เราต้องใช้นี่ทุกคนนี่ พืชที่เราใช้นี่มันอยู่ในนี้เลยทุกคนนี่ มันคืออยู่ที่อยู่ใน Ancient Seed Pack นะทุกคนนี่พืชพวกนี้นะทุกคนทุกอันนะได้หมดเลยทุกคนได้หมดเลยนะในนี้นะ นี่ทุกคนนี่เดี๋ยวผมสิ่งที่ผมลองอัปเกรดดูแล้วผมใช้เจ้าตัว เจ้าตัวของ Dino Room ทุกคนแล้วมันอัปเกรดได้นะเนี่ยเราลองมาอัปเกรดดูทุกคนนี่ของผมมันน่าจะร้อยกว่าโลนะนี่ เราบอกให้มัน take this plant เนี่ยทุกคนนี่ปุ๊บ นี่เห็นไหมทุกคนพอปุ๊บมันจะอัปเดตมันจะเปลี่ยนรูปมันจะเปลี่ยนรูปไปนะทุกคนนี่ นี่นะทุกคนแล้วเราอัปเดตอีกรอบนะอัปเกรดอีกนะเรามีเยอะนะทุกคนอัพอัพไปเลยนะ เราทีเดียวเราเต็มแล้วทุกคนนี่ทุกคนนี่โอ้ย เป็นหัวไดโนเสาร์เลยทุกคนโอ้ตอนนี้ฉันถูกกินเรียบร้อย นี่ทุกคนเอาต่อทุกคน take this plant นะ โอ้ยทุกคนเป็นไดโนเสาร์หัวแดงนะโอ้โอ้ level max แล้วนะทุกคนนี่ น่าจะประมาณประมาณห้าหกเลเวลนะทุกคน ก็คือเนี่ยผมใช้เจ้า raccoon นะทุกคนไปขโมยเจ้าตัว Dino Room นะทีนี้ผมก็มีเยอะนะแล้วผมก็อัปเกรดไปได้เลยทุกคนนี่ เป็นเจ้าไดโนเสาร์สุดโหดเดี๋ยวเราลองมาเอา สัตว์เลี้ยงมาใส่หลังจากอัปเกรดอัปเกรดแล้วนะเดี๋ยวเราลองมาเอาตัวมาใส่ดูทุกคนเรามีตัวอะไร ตัวอะไรดีนะ ลองเจ้า meerkat ดีกว่าทุกคนนี่เจ้า meerkat นะ เราลองดูนะทุกคน take this pet นะ ไปเลยอ๋อมันลดละลดชั่วโมงทุกคนโอเคทุกคนมาต่อกันเลยนะที่อัปเดตอันถัดไปที่เขาอัปเดตเข้ามานะหลังจากที่เขาอัปเดตเจ้าตัวอัปเกรดในตัวของ machine นะเจ้าตัวเครื่องนี้นะให้เหลือแค่ครึ่งชั่วโมงคนเดี๋ยวเรามาดูนะว่าเรามีแค่ใส่ไปแล้วเราจะได้อะไรกลับมาคนเดี๋ยวเราดูนะ แล้วก็นี่ทุกคนเห็นทุกคนเห็นตู้นี้ไหม ทุกคนเห็นตู้นี้ไหม ทุกคนเห็นตู้นี้ไหมนี่ทุกคนนี่ เราสามารถ mutation pet ได้ทุกคนเราสามารถอัปเกรดความสามารถของสัตว์เลี้ยงได้ทุกคนโดยนี่นะทุกคนนี่เปิดให้ดูว่า มันมีความสามารถอะไรได้บ้างนะทุกคนมันจะมีโอกาสออกตามนี้เลยทุกคนนี่มันจะมีมาทั้งหมด สามสิบสอง buff นะทุกคนสิบสอง buff ใหม่สำหรับสัตว์เลี้ยงนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะทุกคนถ้ามันขึ้นได้นะ จะขึ้นรูปให้ดูนะว่าแต่ละสัตว์เลี้ยงมันทำอะไรได้แล้วมันเป็นยังไงนะทุกคน มาอันแรกเลยดีกว่าทุกคนอันแรกคือ Shiny นะทุกคน การติดสถานะ Shiny นะทุกคน มันจะทำให้สัตว์เลี้ยงของเราทุกคนได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวินาทีนะทุกคน ก็คือมันจะได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นนะทุกคนก็คือสัตว์เลี้ยงเราโตไวขึ้นเนาะถ้าติด buff Shiny นะ โอเคทุกคนต่อมาเป็น buff Inverted นะทุกคนก็คือสีของสัตว์เลี้ยงเรามันจะสลับสีกันนะทุกคน อย่าง raccoon เนี่ยนะผมขึ้นรูปไปดูนะก็คือมันจะจากขาวเป็นดำจากดำเป็นขาวนะมันจะสลับกันนะ โดยความสามารถของอันนี้เนี่ยทุกคน มันจะเพิ่ม เอ็กซ์ พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะจากที่ได้ปกตินะแต่อันที่แล้วมันได้ สิบห้าทุกคน Shiny สิบห้า Inverted สามสิบนะทุกคน โอเคต่อมาทุกคนทุกคนต่อมาเป็น Windy นะ มีโอกาสทำให้ไอ พืชผลข้างๆเนี่ยครับทุกของทุกคนติดติดสถานะ wind stuck ได้ทุกคนก็คือ มันจะทำการเหมือนเสก buff ลมเหมือนตัวเจ้านกเด้าทุกคนเหมือนตัวเจ้าไดโนเสาร์นกเด้าอ่ะ มันคล้ายๆกันนะทุกคนแต่ก็คือมันอาจจะใช้เวลานานกว่านะ โอเคทุกคนต่อมาเป็น buff Frost นะก็คือมันจะทำให้ พืชที่อยู่ทุกๆห้านาทีทุกคนมันจะทำให้ มันติดแช่แข็งทุกคนก็คือ มันเหมือนเรามี สัตว์เลี้ยงที่เสก buff เพิ่มได้ทุกคนก็คือมันจะทำให้สัตว์ไอ เจ้าเจ้าผลไม้ที่อยู่รอบข้างของมันในทุกห้านาทีเนี่ยติดแข็งนะทุกคนติดสถานะแช่แข็งนะ โอเคทุกคนต่อมาเป็น Golden นะซึ่ง buff Golden เนี่ยทุกคนมันจะ ทำการอัปเกรดความสามารถของเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงที่เรามีนะอย่างเช่นถ้าสมมติ raccoon เราเนี่ยทุกคน แต่ก่อนมันขโมยสิบสามนาทีถ้าเราติด Golden ก็อาจจะลดลดเวลาลงนะทุกคนอันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะ ยังไม่ได้ลองนะแต่ก็คือมันเขียนผมไปอ่านในวิกินะมันก็จะบอกว่า มันจะอัปเกรดพลังของเจ้าสัตว์เลี้ยงของเราได้นะทุกคนต่อมาเป็น buff Tiny นะ buff Tiny คือตัวจิ๋วนะ buff สัตว์เลี้ยงเรามันจะตัวเล็กลงนะทุกคนแล้วก็มันจะทำให้ความหิวทุกคนมันลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วแต่แล้วก็จะได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น ห้า ห้า เอ็กซ์ พี ต่อวินาทีด้วยนะทุกคน ถือว่าทำให้สัตว์เลี้ยงเราโตได้เลยนะทุกคนถือว่าใช้ได้อยู่นะแต่ตัวเล็กเราอาจจะไม่ชอบเราอาจจะชอบตัวใหญ่ๆนะทุกคน โอเคทุกคนต่อมาเป็น buff Mega นะทุกคนก็คือมันจะทำให้สัตว์เลี้ยงเราเนี่ยครับตัวใหญ่ขึ้นนะทุกคนแล้วก็หิวขึ้นหิวไวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คืออาหารมันจะลดลงไวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือจะโตไวอยู่ดีทุกคน แล้วก็จะได้ เอ็กซ์ พี สิบ สิบถึงสี่สิบ เอ็กซ์ พี ต่อวินาทีนะทุกคนถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะเลยนะต่อวินาทีนะทุกคนต่อมาเป็น buff Iron Skin นะไม่รู้ว่าจริงไหมนะทุกคนไม่รู้ว่าจริงไหมนะ แต่ก็คือ ถ้าที่ผมอ่านมานะทุกคนมันเขียนว่า มันจะสามารถ กู้คืนผลไม้ที่ถูกขโมยได้นะทุกคน อย่างเช่นแบบสมมุติต้นไม้ต้นเอ่อไดโนรูของเราได้มีโอกาสขโมยแต่มันมีโอกาสฟื้นคืนให้เรานะแต่ไม่รู้ว่าจริงไม่รู้วันนี้ไม่รู้ว่าจริงไหมนะ มันดูแปลกๆอยู่ทุกคนอย่าเพิ่งเชื่ออันนี้นะแต่อันอื่นดูท่าแล้วจะจริงทุกคนแต่อันนี้ ก็น่าจะจริงนะทุกคนเขาเขียนมาอย่างนี้ <laughs> โอเคทุกคนต่อไปเป็น buff Radiant นะซึ่ง buff นี้เนี่ยทุกคนในทุกๆ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเนี่ยทุกคนมันจะทำให้ มันจะตัวตัวเพศของเราเนี่ยครับทุกคนมันจะเรืองแสงนะแล้วมันจะทำให้ พืชของเราทั้งสวนนะทุกคนโตยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะ ผมว่ามันดีอยู่นะมันคือ มันถือว่าสุดโหดอยู่เลยนะแบบ โตทั้งสวนเลยทุกคนต่อมาเป็น buff ช็อคนะทุกคน buff สัตว์เลี้ยง buff ช็อคนะก็คือ ในระหว่างที่มันเกิดไอเนี่ยทุกคนในระหว่างที่มันเกิดอีเวนต์ฟ้าผ่าทุกคนในทุกๆหกสิบวิเนี่ยในหรือในทุกๆหนึ่งนาทีทุกคนมันจะมีโอกาสที่ จะดึงดูดสายล่อฟ้ามาที่ผลที่ใกล้ตัวสัตว์เลี้ยงนั้นก็คืออารมณ์เหมือน มันเป็นสายล่อฟ้าทุกคนก็คือสัตว์เลี้ยงเรากลายเป็นสายล่อฟ้าได้เลยนะทุกคน buff ช็อคอันนี้นะ โอเคทุกคนต่อมาเป็น rainbow นะทุกคนซึ่ง buff rainbow นะทุกคนมันจะคล้ายๆกับเจ้าของตัว golden นะทุกคนก็คือเจ้า rainbow นะทุกคนมันจะทำให้ความสามารถของสัตว์เลี้ยงเรายิ่งโหดขึ้นอีกทุกคนจาก golden โหดอยู่แล้ว rainbow นี่ก็อัปเกรดขึ้นโหดขึ้นอีกนะทุกคน โอเคทุกคนใน buff extended เนี่ยนะมันจะมีโอกาสนะทุกคนทำให้ มีโอกาส เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคนมันถือว่าเยอะนะ สามารถทำให้ติด buff ตาบอลนะซึ่ง buff นี้น่าจะโหดนะทุกคนเพราะว่า มัน ศูนย์จุดสามสอง
Dawnbound.
นี่ buff นี้นะ
Dawnbound.
ดอนบอลนะทุกคนนี่ buff นี้นะโอเคทุกคนในเมื่อ เราอธิบาย skill กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราจะมาลองใช้กับเพจของเราเลยนะทุกคน โดยสัตว์หนูทดลองตัวแรกของเราทุกคนนี่ เจ้าแมงปอทุกคนนี่เจ้าแมงปอสิบกิโลของเรานะ โอเคต้องอ่าน favorite นี่ทุกคนใส่ไปเลยนะนี่ สตาร์ทห้าร้อยล้านนะทุกคนนี่ เรียบร้อยแล้วทุกคนหนึ่งชั่วโมงนะเรา skip เลยไหมทุกคนเราลอง skip ดูเลยไหมกี่ Robux เลย สี่สิบเก้า Robux ทุกคนในเมื่อมันต้องใช้ Robux ในเมื่อมันต้องใช้ Robux ทุกคน แป๊บนึงโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ทำการเติม Robux มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพลังแห่ง Robux นะ แล้วเราจะมา skip อันนี้นะทุกคนว่ามันสภาพเป็นยังไงเดี๋ยวดูกันนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะ skip ไปเลยนี่อุ้ย success แล้วทุกคน แล้วมันบอกให้เรามาเคลมเพชรของเรานะ ได้อะไรได้ buff อะไร หุยหุยทุกคนได้ rainbow ทุกคนโอ้ทุกคนดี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 ทุกคนดู buff rainbow อุ้ยทุกคนผมได้ buff rainbow นี่ สามจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนี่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  นี่ทุกคนนี่ buff rainbow ทุกคนโอ้ โอ้ทุกคน buff rainbow เดี๋ยวลองไปปล่อยดูนะทุกคนแต่ก่อนมันห้านาทีนะ ตัวนี้มันห้านาทีนะทุกคน ไหนดูดิพอปล่อยไปแล้วเป็นยังไงนะทุกคน อายุมันจะกลายเป็นหนึ่งใหม่ทุกคน แป๊บนึงนะ โอ้ทุกคนอายุมันกลายเป็นหนึ่งใหม่นะ ผมนี่เศร้าเลยนะทุกคนดูนี่ทุกคนนี่ดูรับ rainbow ทุกคนนี่ ดูดิทุกคน rainbow passive นี่ทุกคนเหลือสามนาทีจากห้านาทีนะผมว่ามันเยอะเลยนะโอเคทุกคนในเมื่อตัวแรกของเรามันผลดีขนาดนี้นะทุกคนนี่ เราต่อกับเจ้า raccoon กันเลยทุกคนเราเอา raccoon เจ้า raccoon ต่อเลยนะ ไปแล้ว raccoon ได้เวลาออกล่านะเจ้า raccoon ไปเลยทุกคนแต่ตัวแปดสิบโลเราอยากเก็บไว้ก่อนนะทุกคน สิบแปดโลนะเจ้า raccoon เก่าของเราเนี่ยเราวางมันก่อนนะเราวางมันลงไว้ก่อนนะทุกคน เราก็ recall กลับไปนะ แล้วก็เจ้า raccoon นี่ทุกคนอายุเจ็ดสิบเก้าปีนะนี่เอาไปใส่ตู้เลยทุกคนนี่ Star Mutant จัดไปทุกคนนี่ แล้วเราก็เร่งเลยทุกคนเราเร่งนะเรารีบร้อนนะเรามี Robux เราใช้เลย ปึ๊บเคมดูที่ทุกคนได้ buff อะไร ได้ buff อะไร ปึ๊บ tiny ตัวจิ๋วทุกคนนี่ ทุกคนดูดิตัวจิ๋วตัวจิ๋ว เรามันกลับไปเข้าไปได้อีกไหมทุกคน โอ้โหทุกคนเราต้องเลี้ยง เราต้องเลี้ยงเจ้า raccoon ยันอายุห้าสิบเลยทุกคนทุกคนดูตัว จิ๋วตัวจิ๋วตัวจิ๋ว <laughs> เอาให้ทุกคนวางเจ้า raccoon tiny ของเราไปเลยนะทุกคนนี่ นี่ทุกคนดูดูทุกคนดู raccoon โอ้โหดูตัวทุกคนเจ้า raccoon จิ๋วของเราทุกคน ก็คือ เอ็กซ์ พี มันจะเพิ่มไวทุกคนนี่ถ้าตัวจิ๋วนะนี่ นี่ทุกคน tiny นี่เห็นไหมทุกคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หิวลดลงนะทุกคน แต่มันก็จะแต่มันได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น ห้า เอ็กซ์ พี ต่อวินะนี่สามขวบแล้วแป๊บเดียวเองนะ แป๊บเดียวเองนะ เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยเหมือนแป๊บเดียว เราก็ลองกับเจ้า raccoon ตัวใหญ่เลยสิ เราก็ลองกับเจ้า raccoon ตัวใหญ่เลยสิเราจะรออะไรเหรอทุกคนเราจะรออะไรอ่ะ ไปเลยทุกคนไปเลยนี่ skip เลยนะเรา skip เลยนะ ไปเลยทุกคนไปเลย เรามี Robux เยอะนะเราใช้คำข้ามไปเลยนะ ขอตัวใหญ่ได้ไหมขอตัวใหญ่ได้ไหมหุ้ย หุ้ยทุกคนได้ buff invert นะทุกคนนี่เห็นไหมทุกคน ที่ผมบอกมันจะกลับด้านสีทุกคน buff invert นะ buff invert นี้มันก็จะโตไวขึ้นนะทุกคนเดี๋ยวเราลองมาวางกันดูนะทุกคนนี่สภาพ raccoon เราเป็น invert นะทุกคนนี่เป็น introvert หุ้ย pick up มากัน pick up มากัน ลืมกดไลค์ลืมกดหัวใจทุกคนนี่วางลงไปเลย นี่ทุกคนเจ้า raccoon ของเรานะสุดเท่เลยนะแต่มันอายุเริ่มหนึ่งใหม่เลยนะทุกคนมันน่าเศร้าอยู่นะ เนี่ยทุกคนดูดิมันเริ่มหนึ่งใหม่เลยนะเนี่ย เศร้าเลยทุกคน zombie chicken ทุกคน zombie chicken ลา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 วาชิคชิคชิค chicken นะทุกคนไปจัดไปทุกคน zombie chicken ของเรานะ ไปให้หมดนะทุกคนไปให้หมดนะอายุเยอะแล้วก็ไม่สนนะ ไปทุกคนไปไปตัวสุดท้ายของเรานะ นี่ทุกคน zombie chicken ห้าสิบเก้าปีจัดไปในไข่เลย จัดไป mutation เจ้าซอมบี้ นี่นี่ปั๊บจังหวะกลับหัว จังหวะกลับหัว จังหวะกลับหัวทุกคนปึ๊บนี่ทุกคน มาเลยมาเลยเจ้าซอมบี้นะ ได้เป็น shiny ทุกคนเล่นตั้งนานโอเคทุกคนมาเรามาดูอัปเดตต่อดีกว่าทุกคนว่ามันมีอัปเดตอะไรต่อมาบ้างนะทุกคนนี่ทุกคนสิ่งที่อัปเดตใหม่ทุกคนก็คือนี่ในร้านเกียร์ทุกคนเขาได้อัปเกรดเกียร์เพิ่มขึ้นมานะทุกคนนี่ เดี๋ยวผมซื้อให้ดูนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะนี่ทุกคนนี่ จะเป็นของเล่นนะทุกคนของเล่นของสัตว์เลี้ยงนะก็คือมันจะ boost passive สัตว์เลี้ยงได้ทุกคนอย่างเช่น ถ้าเรามีของเล่นสุดโหดทุกคนก็คือ passive เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นโหดไปตามตามนั้นไปด้วยนะทุกคนอันนี้นะเจ้า medium toy นะ ส่วนเจ้า medium treat นะทุกคนก็คือมันจะทำให้ อ่า มันจะทำให้ เอ็กซ์ พี ของสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยนะทุกคนเพิ่มไวขึ้นนะมันจะ boost เอ็กซ์ พี ให้เจ้าสัตว์เลี้ยงเรานะ โอเคทุกคนต่อไปนะเป็นเออเป็นเป็นเป็นนี่ทุกคนนี่ level up lollipop นะทุกคนจะเป็นขนม candy นะทุกคนเป็น lollipop นะก็คือ มันจะเพิ่มอายุของสัตว์เลี้ยงไปเลยหนึ่งนะทุกคนหนึ่งอายุนะก็คือไม่ว่าอายุจะร้อยกว่าเก้าสิบเก้ากดเพิ่มไปปุ๊บเพิ่มขึ้นหนึ่งทันทีเลยทุกคนอันนี้นะ ก็คือถ้าแบบสายเติมทุกคนก็แบบกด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 แป๊บเดียวก็โหดแล้วนะทุกคน โอเคทุกคนต่อไปนะเขาจะอัปเดตเมล็ดมาใหม่ทุกคนอันแรกก็คือ Horsetail นะคนต้นหางม้านะก็คือใช้วัตถุดิบ craft ตามนี้นะทุกคนเม็ด stone bright bamboo แล้วก็ผลข้าวโพดนะทุกคน เจ้าของ Horsetail เจ้าต้นหางม้านะทุกคน ต่อมาเป็นเจ้าต้นเอ่ออะไรนี่ lingonberry ทุกคนใช้บลูเบอรี่ทั้งหมดสามอันนะทุกคนแล้วก็ ต้นหางม้าหนึ่งต้นนะทุกคน ต่อมาเป็น Ember Spine นะทุกคน ที่ใช้ craft ก็จะเป็น cactus pumpkin นะทุกคนแล้วก็เจ้าต้นหางม้านะคือหลายๆต้นนี้ใช้เจ้าต้นหางม้าเป็นวัตถุดิบนะทุกคน โอเคต่อไปทุกคนต้นที่อัปเดตมาเป็นอันสุดท้ายนั่นจะเป็น แกนวากันดานะทุกคนนี่โคตรเท่ทุกคนใช้ Ember Lily สองอันนะทุกคนแล้วก็ไข่ไดโนเสาร์นะแล้วก็ Ancient Seed Pack นะทุกคนแล้วก็ใช้ตังค์อีกเก้าแสนนะทุกคนอันนี้นะ อันนี้น่าสนใจมากเลยทุกคนอันนี้นะ โอเคทุกคนต่อมาจะเป็น ของ craft ที่ craft ออกที่ craft เข้ามาใหม่นะทุกคนที่เราสามารถ craft ได้นะทุกคน อันแรกจะเป็น small toy นะทุกคนก็คือของเล่นนะทุกคนซึ่งอันนี้ทุกคนมันจะ boost ความสามารถเล็กน้อยทุกคนมันจะ boost passive ไอ้พวกนี้เล็กน้อยนะทุกคน อันต่อมาทุกคนจะเป็น small treat ทุกคนก็คือ มันจะ เมื่อเราให้กับสัตว์เลี้ยงเราไปทุกคนมันจะทำให้ เอ่อมันจะทำให้ เอ พี มันได้เยอะขึ้นนะทุกคน เฮ้ยทุกคน เราพลาดไปได้ยังไงกันนะทุกคนเราพลาดไปได้ยังไงนะนี่เราเลื่อนมาไม่สุดนะทุกคนหรือเขาเพิ่งอัปเกรดกันมานะเขาเพิ่งเปิดมานะทุกคน นี่ทุกคนเราสามารถ craft dinosaur egg ได้แล้วนะทุกคน เราก็สามารถ craft เจ้าพาย primal egg ได้แล้วนะทุกคนนี่นะ โดยตัวโอกาสออกตามนี้เลยทุกคนนี่โดยเราต้องใช้เจ้า bone bone เอ่อ bone blossom นะทุกคนหนึ่งผลนะแล้วก็เจ้า dino egg นะทุกคนหนึ่งผลนะเดี๋ยวเรา craft กันมาเลยนะทุกคนนี่ เรามี dinosaur egg อยู่แล้วทุกคนเราก็เอายัดเข้าไปเลยนะ นี่ทุกคนแล้วก็ไปเลยนะ สามสิบนาทีนี่เรา step เดิมทุกคนเราไม่รอนะเราไม่รอนะ นี่ทุกคน เฮ้ย เราได้ไข่ไปแล้วทุกคน เอาฟักอีกเฮ้ยฟักไม่ได้นี่หว่า ไม่มีทุกคนเราไม่มีนี่นะใช้นี้แล้วกัน ไปทุกคน โอเคทุกคน นี่นะทุกคน หลังจากอัปเกรดไปแล้วนะ รู้สึกว่ามันจะมาสุ่มเป็นไดโนเสาร์ให้ผมเลยนะ มันไม่ออกมาเป็นไอ้นี่ให้ผมแล้วนะออกมาเป็นไข่ให้ผมแล้วนะแย่แล้วทุกคน โอเค ทุกคนก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับ Blox Fruits ในวันนี้นะมาสรุปอัปเดตเล็กๆน้อยๆทุกคนว่าเกมใหม่ได้อัปเดตอะไรเข้ามาบ้างนะทุกคน แล้วก็ ส่วนเจ้าตัวของสัตว์เลี้ยงทุกคน เจ้าตัวของสัตว์เลี้ยงส่วนของเจ้าไข่เจ้าเอ่อ พายเมาเองนะคนเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังในคลิปหน้านะเพราะว่าตอนนี้นี่นะ เรารู้แล้วนะทุกคนว่าแต่ละตัวทำอะไรได้บ้างนะแต่ในรูป หลักฐานที่ต้องมาโชว์ทุกคนนะพวกแบบรูปว่ามันทำแต่ละตัวมันทำอะไรได้จริงนะทุกคนแบบ มันทำอะไรได้นะทุกคนเรายังไม่มีนะเดี๋ยวเราจะมา ไอ้นี่กันนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาอัดคลิปให้บอกให้ดูในพรุ่งนี้กันนะทุกคนว่ามันเป็นยังไงนะทุกคนนี่ นี่คนเราได้ตัวนี้มานะ โอเค ทุกคนก็ต้องลาขอลาไปก่อนวันนี้นะเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลเพิ่มมาให้นะทุกคน ไปลากันก่อนแล้วทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน บายบายไก่ปูจ้าปิ้ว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 